อร่อยถูกใจอินดี้ รายการ Food Indy กับแอดมินโทนี่ และแล้วนะครับวันนี้แอดมินก็ได้มาเที่ยวที่พัทยานาเกลือเป็นรอบที่ร้านแล้วนะครับ <laughs> นะพัทยานะครับเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ เรียกว่าใกล้กรุงเทพไปมาสะดวก นะ วันนี้แอดมินพามาที่ร้านนี้ครับร้านวิวดี ซีฟู้ดนะฮะอยู่ที่พัทยานาเกลือนะครับ จังหวัดชลบุรี นะ บรรยากาศทางเข้าร้านนะครับนี่ก็เป็นการตกแต่งนะฮะ มีที่จอดรถนะครับ แล้วก็ ตกแต่งร้านได้อย่างสวยงามนะฮะมีไฟมีประดับประดา และร้านก็อยู่ริมทะเลด้วยนะครับ นี่ฮะ มีน้ำตกเล็กๆนะครับบริการด้านหน้า มีอาหารทะเลสดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกุ้งปูปลา นะ จับมาสดๆแล้วก็มาโชว์อย่างนี้เลยครับ จริงๆมีร้าน ถัดไปก็คือร้านมุมอร่อยนะฮะแต่พอดีว่า เห็นร้านนี้มีที่จอดรถก็เลยเลี้ยวเข้ามาเสียบเลยครับ <laughs> นะ นี่ฮะมีทั้งด้านริมติดริมทะเล นะครับมีทั้งด้านคาราโอเกะให้ร้องฟรีด้วยนะฮะ แล้วมาถึงเมนูที่แอดมินสั่งวันนี้ก็คือแน่นอนครับซีฟู้ดก็ต้องมากิน ปูกิน ปลาหมึกนะฮะอันนี้เป็น แกงปูหน่อไม้นะครับอันนี้เป็น กุ้งซอสมะขามอ่า กุ้งซอสมะขามนี่เมนูโปรดนะครับ อันนี้เป็นปลาหมึกไข่ ทอดกระเทียม นะ เป็นเมนูเรียกว่าแนะนำของร้านนี้นะครับ แล้วก็มาถึงเวลา ชิมฮะ ข้าวผัดทะเลครับก็ต้องโรย พริกน้ำปลากันหน่อยจะได้มีรสชาตินะ นี่ฮะก็เป็น หน้าตา ชิมเข้าไปครับ ชิมเข้าไปครับ รสชาติต้องเรียกว่า อร่อยถูกใจอินดี้นะ <laughs> นะครับเมนูต่อไปฮะแกงปูอันนี้เป็นเนื้อปูล้วนๆนะครับเนื้อปูล้วนๆเลยแกงใส่หน่อไม้ ก็ หน้าตาก็โอ้โหน่ากินมาก ปูก็เนื้อเน้นๆครับ นะกินเข้าไปครับ ง่ำนะ โอ้โห ต้องกินข้าวตามครับ นะ อร่อยถูกใจอินดี้ <laughs> นะครับ เมนูต่อไปครับหมึก ทอดกระเทียมหมึกไข่ทอดกระเทียมนะฮะ เห็นหน้าตานี่แม่น่ากินมากกรุบกรุบกรอบกรอบนุ่มๆกินเข้าไปครับฟันก็ไม่ ค่อยจะปากก็ยังไม่หายดีนะแต่ว่าต้องมากินครับมากินให้เพื่อนๆได้ดูฮะ จิ้มช้อนจิ้มซอสหมึกซอสพริกซะหน่อยครับ นะ รสชาติถูกใจอินดี้ นะ <laughs> นะครับ อ่ะวันนี้สั่งมาสี่อย่างครับ เออสี่อย่างนี้ก็อิ่มแป้แล้วครับ อ่ะต่อไปเมนูที่ ขึ้นชื่อกุ้งซอสมะขาม นะ กุ้งได้ตัวใหญ่ๆนะครับทำมาให้เรียบร้อย กินเข้าไปครับโอ้โห นะ กินเข้าไปคำหนึ่ง อร่อยถูกใจอินดี้ <laughs> นะครับร้านนี้นะฮะก็เรียกว่า อาหารอร่อยบริการดีครับ พนักงานนี่แทบจะ ก้มกราบกันเลยทีเดียว นะ ถ้าใครอยากมาชิมก็มาได้ครับที่ร้าน วิวดีซีฟู้ดพัทยานาเกลือ แล้วก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับนี่ฮะลาไปก่อนกับ วิวดีๆริมทะเลยามค่ำคืนที่มองไม่เห็นอะไรเลย <laughs> นะ และที่สำคัญครับร้านนี้ฮะ ห้องน้ำครับ ห้องน้ำ นี่ฮะอย่างหรูฮะโอ้โหอลังการมากเลย นะมากินที่นี่ก็อย่าลืมแวะเข้าห้องน้ำด้วยนะครับ ห้องน้ำก็สวยๆนะฝากกดติดตามด้วยครับ
รายการ Food Indy กับแอดมินโทนี่